หลังจากที่เรา ได้ดูภาพแกะสลัก มา หลาย EP แล้วนะครับ จริงๆแล้วก็ยังมีภาพแกะสลักอีก หลายภาพนะครับแต่มันเลอะเลือนนะครับบางภาพก็เป็นภาพที่ไม่มีความหมายอะไรแต่เป็นเขาเรียก บางทีช่างเขาก็จะแกะสลัก เอาไว้เป็นภาพตลกขบขันอะไรก็มีนะครับเขาเรียกราคะศิลป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีเยอะอยู่แต่ตอนต่อไปเนี่ยเราก็ จะมาดูว่าความเป็นมาของบนเขายอดเขาพนมรุ้งแห่งนี้นะครับว่ามีสิ่ง ก่อสร้าง อะไรบ้างนะครับแล้ว มัน สร้างแต่เมื่อไหร่นะครับ พนมรุ้งแห่งนี้ยอดเขาแห่งนี้นะครับมีสิ่งก่อสร้างเนี่ย การก่อสร้างเนี่ยตามประวัติหรือตามนักโบราณคดีซึ่งเขาศึกษาแล้วว่าสามารถ ก่อสร้างถึง 400 ปีนะครับ4พุทธศตวรรษเลยนะครับ พุทธศตวรรษ อันแรกนะครับ มาดูนะครับสิ่งก่อสร้างอันแรกที่อยู่บนเขา พนมรุ้งแห่งนี้นะครับ ก็คือปราสาทอิฐ นะฮะสองหลังนะครับ เห็นไหมครับอันนี้หลัง แรกนะครับ อันนี้สร้างเมื่อพุทธศตวรรษที่15นะครับ พุทธศตวรรษที่15คือพ.ศ. 1400 กว่านะครับ ซึ่งจากการ นักโบราณคดีเนี่ยเขา ดูจากหลักฐานนะเสาก็ไอ้เนี่ยที่แกะลายอยู่เขาเรียกเสาประดับก่อประตูนะครับ ก็จะพบลวดลายลักษณะนี้เขาเรียกเป็นลวดลาย สมัย ถ้าเป็นศิลปะก็ เป็นศิลปะแบบเกาะแกนะครับเกาะแกนี่เป็นเมืองเมืองหนึ่งนะครับอยู่ที่กัมพูชานะครับซึ่งเป็นเมืองหลวง มีปราสาทเยอะนะครับที่ เมืองเกาะแกนะครับ แล้วก็ศิลปะ แปรรูปนะครับ เกาะแกกับแปรรูปนี่อยู่ใกล้กันเป็นศิลปะที่อยู่ใกล้กันนะครับเพราะฉะนั้นหลักฐาน ที่เสาประดับกรอบประตูเนี่ยครับ จะเป็นลักษณะลวดลายตามศิลปะของขอมแบบเกาะแกและ แปรรูปนะครับ คำว่าแปรรูปก็คือมาจาก ปราสาทแปรรูปนะครับที่อยู่กัมพูชาอยู่เมือง เสียมเรียบนะครับปัจจุบันนี้นะครับก็จะเห็นว่ามี ปราสาทอิฐอยู่สองหลังนะครับ แต่จริงๆแล้วนักโบราณคดีเขาบอกว่ามีสามหลังนะครับ หลังแรกนะครับ จะหันหน้าทางเนี่ยประตูทางเข้า อยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ หลังที่สองที่ยังปรากฏอยู่เนี่ย ประตูทางเข้าเนี่ย จะหันหน้าไปทาง ทิศใต้นะครับ เขาก็จะ สันนิษฐานนะครับว่าจะต้องมีอีกหลังหนึ่งคือหลังที่สาม ซึ่ง คู่กับหลังเนี้ย ก็จะอยู่ตรงบริเวณปราสาทประธานซึ่ง อาจจะถูกรื้อไปนะครับแล้วก็สร้างทับหรือสร้างทับไป ซึ่งจะหันหน้าไปทางทิศใต้ จะคู่กันนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าปราสาทประธาน ได้สร้างทับไปแล้วนะครับก็จะเหลือสองหลังนะครับ อันนี้คือสิ่งก่อสร้าง แรกนะครับบนเขาพนมรุ้งแห่งนี้ เมื่อพุทธศตวรรษที่15หรือเมื่อพ.ศ. 1400 นะครับ กว่าๆปลายๆนะครับ 1400 ประมาณ 1480 1490 นะครับเป็นอยู่ปลายพุทธศตวรรษที่15นะครับ เพราะว่าดินแดนแถบนี้เนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองมา พันกว่าปีแล้วนะครับไอ้นี่คือสิ่งก่อสร้างลำดับที่1นะครับ เดิมทีจะไม่มีอะไรนะครับ จะมีอยู่แค่ปราสาทอิฐ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ นอกนั้นก็จะไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสิ่งก่อสร้าง ต่อไปนะครับว่าคืออะไรนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ดูปราสาทอิฐสองหลังนะครับซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างอย่างแรกครับในเขาพนมรุ้งแห่งนี้นะครับหลังจากนั้นในพุทธศตวรรษที่16นะครับก็จะมีการก่อสร้างสิ่งก่อสร้างขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับคือปรางน้อยนะครับเนี่ยที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับปรางน้อยนะครับซึ่งจากหลักฐานนะครับก็ จะพบว่าสร้างในพุทธศตวรรษที่16นะครับ เป็นศิลปะขอมแบบ บาปวนนะครับซึ่งเราสามารถดูศิลปะได้จากนาคนะครับ ซึ่งที่กรอบหน้าบันนะครับเป็นนาคหัวโล้นนะครับแล้วก็ทับหลังนะครับทับหลังด้านทิศเหนือนะครับซึ่งทับหลังลักษณะอย่างนี้นะครับบอกได้ว่าเป็นศิลปะแบบบาปวนซึ่งอยู่ในพุทธศตวรรษที่16ประมาณพ.ศ. 1500 กว่านะครับเพราะฉะนั้นปราสาทหลังนี้เป็นสิ่งก่อสร้างลำดับที่2นะครับสร้างมาแล้ว 1,000 ปีแล้วเพราะตอนนี้พ.ศ. 2567 แล้วนะครับช่วงสร้าง ปรางหลังนี้นะครับก็พ.ศ. 1,500 กว่าเพราะสิ่งก่อสร้างอันนี้ก็ประมาณ1,000 ปี นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไปดู สิ่งก่อสร้าง สิ่งที่3นะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อเลยครับต่อไปเราก็มาดูสิ่งก่อสร้างอันที่3นะครับก็คือในพุทธศตวรรษที่17นะครับก็จะมีสิ่งก่อสร้างอันนี้สร้างยิ่งใหญ่เลยครับก็พุทธศตวรรษที่17เนี่ยก็คือจะสร้างปราสาทประธานนะครับซึ่งที่สวยงามที่เรามาดูกันนี่แหละก็สร้างมาตั้งแต่ทางเดินตั้งแต่แรกเนี่ยเสานางลงเสานางเลียงเดินขึ้นมานะครับซึ่งผู้สร้างก็คือนเรนทราทิตนะครับก็สร้างเขารุ้งขึ้นมานะครับซึ่งก็จะปรากฏสิ่งก่อสร้างที่สวยงามถึงปัจจุบันนี้นะครับ ในพุทธศตวรรษที่17เนี่ยก็จะสร้างปราสาทนี้ก็ประมาณ 90% ของปราสาทพนมรุ้งแห่งนี้นะครับสร้างในพุทธศตวรรษที่17นะครับฐานที่แสดงว่าสร้างในพุทธศตวรรษที่17เนี่ยก็คือเป็นศิลปะของแบบนครวัดนะครับที่สังเกตง่ายๆก็คือนาคนะครับนาค5เศียรนะครับตามหน้าบันหรือตามสะพานนาคต่างๆนะครับจะเห็นว่านาคมีกระบังนะครับขึ้นมานะครับ ก็จะพบนาคก็จะสวยงามขึ้นแล้วก็รูปแกะสลักต่างๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ศิลปะแบบนครวัดนะครับ คำว่าศิลปะแบบนครวัดนี่ก็คือตัวแม่แบบนะครับก็คือปราสาทนครวัดนั่นเองนะครับซึ่งก็มีเรื่องราวการแกะสลักมากมายเกี่ยวกับพวกเรื่องราวของรามายณะนะครับก็พวกมหาภารตะอะไรต่างๆซึ่งบนเขาพนมรุ้งก็ได้เล่าเรื่องราว ไปพอสมควรแล้วนะครับก็มีอยู่ มากมายนะครับก็คือเป็นแต่ต้นแบบจริงๆก็อยู่ที่นครวัดนะครับถ้าใครมีโอกาสไปที่จังหวัดเสียมเรียบนะครับไปชมนครวัดนครธมนะครับ ก็จะพบว่านั่นแหละคือเป็นแม่แบบศิลปะต่างๆก็จะปรากฏอยู่ตรงที่เขาพนมรุ้งแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นแม่แบบก็มาจากปราสาทนครวัดนั่นเองนะครับสำหรับของปราสาทประธานนะครับ นี่คือสิ่งก่อสร้างสิ่งที่3นะครับซึ่งสร้างในพุทธศตวรรษที่17ต่อไปเราก็จะไปดูสิ่งก่อสร้างสุดท้ายนะครับซึ่งสร้างในพุทธศตวรรษที่18จากที่เราดูมาแล้วเนี่ยครับตั้งแต่เขาพนมรุ้งเนี่ยสร้างแต่พุทธศตวรรษที่15นะจนถึงพุทธศตวรรษที่18ก็แสดงว่ามีการก่อสร้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆรวมระยะเวลาก็400ปีนะครับสิ่งก่อสร้างใน พุทธศตวรรษที่18นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างครับต่อไปแล้วก็มาดูสิ่งก่อสร้างสิ่งสุดท้ายนะครับของบนยอดปราสาทเขาพนมรุ้งแห่งนี้นะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าบรรณาลัยนะครับบนยอดปราสาทเนี่ยจะมีบรรณาลัยอยู่2หลังนะครับซึ่งสร้างในพุทธศตวรรษที่18อยู่ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7นะเป็นมหาราชองค์สุดท้ายของเขมร พอหลังจาก ชัยวรมันที่7นะครับเขมรก็เริ่มเสื่อมอำนาจลงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ล่มสลายไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งก่อสร้างสุดท้ายเนี่ย จะมีบรรณาลัยอยู่สองหลังตรงนี้นะครับบรรณาลัยเนี่ย เขาจะใช้เก็บพวกคัมภีร์พวกจารึกอะไรต่างๆถ้าเป็นเราก็เรียกว่าห้องสมุดนั่นแหละครับซึ่ง สมัยนี้ก็จะสร้าง ไว้ตามปราสาท ต่างๆเกือบทุกหลังนะครับปราสาทละ2หลังนะครับถ้าที่แคบก็ใครก็จะสร้างอยู่หลังเดียวนะครับแต่ถ้าเราไปดูปราสาทต่างๆในประเทศไทยนะครับถ้ามีบริเวณก็จะพบบรรณาลัยนี่แหละครับอยู่หน้าปราสาทประมาณ2หลังนะครับเป็นรูปแบบของศิลปะเขมรเลยนะครับซึ่งบรรณาลัยเนี่ยเป็นศิลปะแบบบายนนะครับซึ่งจะก่อสร้างด้วยศิลาแลงเป็นหลักนอกจากบรรณาลัย2หลังนี้นะครับ ที่สร้างในพุทธศตวรรษที่18นะครับก็จะมี อยู่ด้านล่างก่อนที่จะขึ้นมาบนภูเขาเนี่ยคือพับพาเปื้องเครื่องนะครับซึ่งก็จะสร้างอยู่ในสมัยเดียวกันนี่แหละเดี๋ยวเราไปดู พับพาเปื้องเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างสุดท้ายนะครับ อยู่ในพุทธศตวรรษที่18คือพ.ศ. 1700 กว่านะครับ รวมระยะเวลาสิ่งก่อสร้างทั้งหมดบนเขาพนมรุ้งนี้ถึง400 ปีนะครับครับเดี๋ยวเราไปดูพระพาเปื้องเครื่องกันเลยครับ ครับแล้วก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สิ่งก่อสร้างในยุคสุดท้ายของปราสาทพนมรุ้งแห่งนี้ก็คือพระพา เปื้องเครื่องนะครับคือเป็นสถานที่นะครับที่ชั้นกษัตริย์หรือชั้นเจ้านายหรือชั้นผู้ปกครองนะครับ เมืองชั้นสูงนะครับที่จะขึ้นไปสักการะพระศิวะนะครับ บนเขาพนมรุ้งแห่งนี้นะครับก็จะมาเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับที่พระพาเปื้องเครื่องแห่งนี้นะครับก่อนที่จะขึ้นไปสักการะอันนี้ก็เป็นสิ่งก่อสร้างสมัย พุทธศตวรรษที่18นะครับซึ่งเป็นกษัตริย์องค์นี้ก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับซึ่งได้ก่อสร้างนี้พร้อมกับสิ่งก่อสร้างบนยอดเขาพนมรุ้งอีกก็คือบรรณาลัยนะครับจะ สร้างพร้อมกันซึ่งสังเกตได้ว่าศิลปะที่พุทธศตวรรษที่18เนี่ยจะสังเกตพบว่าสิ่งก่อสร้างเนี่ยจะก่อสร้างด้วยศิลาแลงนะครับ เป็น ส่วนประกอบ เป็นส่วนประกอบหลักก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเป็นวัตถุที่หาได้ง่ายนะครับอยู่ทั่วไปนะครับตามบริเวณเขาพนมรุ้งแห่งนี้นะครับเพราะว่าพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยสร้างปราสาทมากมายนะครับเพราะฉะนั้นต้องเอาวัสดุที่หาง่ายนะครับแล้วก็ทำง่ายนะครับประกอบง่ายเอามาง่ายนะครับก็คือศิลาแลงนะครับซึ่งจะเอามาง่ายกว่าหินทรายนะครับ ครับสรุปแล้วนะครับปราสาท เขาพนมรุ้งแห่งนี้นะครับ มีสิ่งก่อสร้าง ยาวนานนะครับถึง400 ปี แล้วก็ เรามา บูรณะนะครับพูดถึงการบูรณะเดิมทีมก็มีการผุพังเป็นแค่กองหินนะครับ ก็มีการบูรณะนะครับ กรมศิลปากรได้บูรณะเมื่อพ.ศ. 2514 นะครับ แล้วก็เสร็จเมื่อพ.ศ. 2530 ใช้เวลาบูรณะถึง ประมาณ 16 ปีนะครับแล้วก็ได้เปิด ให้ นักท่องเที่ยวได้มาชมความงาม อย่างเป็นทางการเมื่อพ.ศ. 2531 นะครับ เราก็ได้มาเห็นความสวยงามจนถึงบัดนี้นะครับ